สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาสีฟันนะคะ ยาสีฟัน กล่องไปไหนแล้ว
กล่องอยู่ตรง
ตรงนี้นะคะ ยาสีฟันสมุนไพรนัทธิยา ตัวนี้จะช่วยเรื่องเหงือกเรื่องคราบหินปูนคราบแบคทีเรียลดกลิ่นปากลมหายใจสดชื่นตัวนี้พี่เพิ่งแกะมาใหม่เมื่อกี้นะคะ
กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ลมหายใจหอมสดชื่นคือ อันนี้พี่แกะใหม่ อันนี้ตลับเดิมที่พี่ใช้เห็นไหมมันก็จะเย็นๆหน่อย ก็ใช้มันจะหมดแล้วก็เลยแกะอันใหม่ พอแกะอันใหม่ก็จะให้น้องดาไปแปรงแล้วเขาในกล่องเขาจะมีพายนี้มาให้ด้วยนะคะ พายอันนี้เอาไว้ตักขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะมันเปลือง ใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดแล้ว แล้วราคาเนี่ยโอ้โหโคตรประหยัดเลยแค่90 บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญคือพี่หนู ทดลองยาสีฟันสมุนไพรมาก็หลายหลายตัวเนาะแต่ตัวเนี้ยคือมันไม่แสบปาก มันแค่เย็นๆแบบเมนทอลนะคะ แล้วลมหายใจจะหอมสดชื่น แล้วฟันมันจะลื่นๆเวลาแปรงไปนะคะ คือน้องดาใช้ได้ นั่นคือมันไม่เผ็ด มันแค่เย็นๆ แล้วปากพี่อ่ะไม่แพ้ พี่จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่ามันแรงมากมันจะแพ้แล้ว ปากพี่จะลอก เดี๋ยว ตักให้พี่ดาเขาก่อน นี่ ให้พี่ดาแปรงฟัน พี่ดาไม่แปรงฟันเหม็นมาก อ่ะ แปรงโชว์ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากช่วยลดกลิ่นปาก มันยังช่วยรักษาเรื่องเหงือกอักเสบเมื่อเราใช้เป็นประจำ ลดคราบหินปูนคราบแบคทีเรียนะคะ มันจะลดคราบที่เราสะสมไว้อะค่ะ ถ้าใครที่ อะไรคะ ประเด็นขึ้นหัวแม่ละมั้ง90 บาทนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้ มีผสมฟลูออไรด์ฟันขาวสะอาดแน่นอนตัวนี้ จำไว้ให้ดี สั่งซื้อที่พี่หนูได้90 บาทเท่านั้น เดี๋ยวให้พี่ดาไปแปรงฟันต่อเนาะ เราจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย